สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้ก็ มาพบกับบ่าวนิลลงพุงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ อ่า พาพี่น้องมากินกุ้งครับพี่น้องกินกุ้งนะครับเด้อนะครับเนาะ นะครับกุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ส่ำใดล่ะบ่าวนิลโอ้ยส่ำนิ้วสองนิ้วนี่แหละ <laughs> มานะครับเนาะกับเอ่อตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่งเฮานะครับเนาะช่วงเช้านะครับ จัดเลยแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะ กุ้งครับ นะกับเด็กๆนะฮะ มื้อนี้ครับ น้องซิโน่นะครับกินโชว์ครับพี่น้องมื้อนี้ ว้าบเป็นไงครับแซ่บครับพี่น้องแซ่บนะครับเนาะ มาแซ่บๆนะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำลายไหลครับพี่น้อง ว้าตัวเป็นตาแซ่บครับมื้อนี้ก็เปิดโลบเขือนะครับพี่น้อง อ่ะว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือฝั่งต่างประเทศครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับเนาะพี่น้อง ครับแกะกุ้งครับวิธีแกะกุ้งครับพี่น้อง เด็กๆก็แกะกุ้งนะครับ ดึงออกเลยครับดึงกาบพวด เป็นไงครับ น้ำลายไหลครับพี่น้อง อืมตาแซ่บตาแซ่บกุ้งใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ อ่าถั่วน้ำลายไหลครับ ตำมะละกอนะฮะ มาแซ่บๆน้ำวาวนี่ลุงพูดนะครับพี่น้องเด้อ สุดตำหุงครับพี่น้อง ทำยังไงครับมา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  เลยครับนะครับเป็นทางการมากนะครับเด้อพี่น้อง ตำหุงครับพี่น้อง อืม แซ่บๆพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องนะครับเนาะที่เขามารับชมรับฟังเหมือนครับมื้อนี้กับ กุ้งตำหุ่งครับพี่น้องนะครับเนาะกับเด็กๆนะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับเนาะ นี่ครับจิ้มนะจิ้มครับพี่น้อง วับอืม คลิปนี้บ่าวนิลลงพุงขอขอว่าสนิท อ่าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับเด้อกล่าวคำว่าสวัสดีครับ